ถนนหมายเลข3นะฮะอยู่บนยอดเขา เหลียงซานไม่ใช่ <laughs> ทุกคนที่มาที่นี่ก็จะมาเช็คอินก่อนนะฮะ วันนี้มากันเยอะเลย
อำเภอขึ้นมาทางบ่อเกลือ
อำเภอบ่อเกลือ
ครับสันติสุขสันติสุขหมายเลข3
แล้วก็ สันติสุข
ระหว่างสันติสุขอำเภอบ่อเกลือครับ
โอ้ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับภูเขาสวยมากๆมีโอกาสได้พาเพื่อนๆ มาเที่ยวมาชมนะครับ แต่กว่าจะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้คือนั่งรถจนเมาเลยนะฮะ
เฮงๆรวยๆรางวัลที่หนึ่งครับ
เวียนหัวกันเลยทีเดียว วันนี้ เรามากับพี่ประหลัดด้วยนะครับผม
6 ล้านโอ้โห
สวัสดีพี่ประหลัดด้วยครับ
เฮ้ยไม่ใช่ 6 ล้านเนี่ยไป6 ล้าน
ใครเอ่ยสวัสดีครับสวยมากเลย
<laughs> สวยมากเลย
ถนนหมายเลข3นะครับ
โอ้โห
อากาศกำลังดีวันนี้
อันนี้อากาศดีมาก
ครับได้รางวัลที่หนึ่งด้วยกับพี่เปียกคนละใบ
ใช่
นะ อย่าเรียกพี่สิมันสะเทือนใจ
ไอ้
<laughs>
ผู้กำกับด้วยนะเนี่ยผู้กำกับด้วยนะ
อ๋
เออ
ต้องผู้กำกับ
อ
ต้องเรียกลุง
อะไร เรียกพี่ได้ให้เท่าไหร่เรียกพี่อ่ะ
เสียหายมากเลย พูดจาเสียหายมากเลย
แล้วก็วันนี้มีพี่ดำใช่ไหมครับ
สวัสดีครับเปาสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสุดหล่อชื่ออะไรลูก
ชื่ออังเปาครับ
น้องอังเปานะฮะ
สี
วันนี้มาหนึ่งในทีมงานของ ทีมงานถ่ายทำเดี๋ยวเราไปเจอนักร้องกันนะครับ นักร้องเราแต่งหน้าอยู่เดี๋ยวรอ ไปทักทายนักร้องกัน โอ้ไปแต่งไกลเลยครับโน่นนะฮะ ไปแต่งอยู่ บนศาลานะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้เราก็ มาดูบรรยากาศพลางๆนะฝากติดตามผลงานเพลง มนต์รัก พระธาตุช้างค้ำใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับมนต์รักพระธาตุสังคำ
เดี๋ยวเราจะให้น้องหยกเปิดให้ฟังนิดนึง เดี๋ยวมาฟังเพลงกัน โอ้ยเรามายืนบังวิวเขาอยู่
เปิดเพลงไม่เหรอ
<laughs> โอ้ย
โอ้ถ่ายด้วยอ๋อคนละที่
นันทบุรียิ่งใหญ่โอฬาร คือเมืองน่านของเราในปัจจุบัน ได้มาพบได้มาเจอได้มาเห็นสัมผัสนั้นดังว่าฉัน มาเยี่ยมเมืองแมนแสนไกล ใจมุ่งมาทำบุญใหญ่สักครั้ง
ครับเพลงนี้ รับรองว่า หวานสถานสวงครับ
งานตานกวยสลากพัดหลวง
กับเพลงที่เพราะๆนะปลายปากกาของพี่หนุ่มมิเตอร์แล้วก็ เรียบเรียงคำร้องทำนองนะฮะเพราะๆฝากติดตามด้วยนะครับมนรักพระธาตุช้างค้ำนะ
มาร่วมบุญ
เดี๋ยวให้น้องหยกช่วยถ่ายให้
ใจสงบเป็นธรรมทาน ไหว้พระธาตุแห่งวัด
ก็
ช้างคำ
เชิญชวนเพื่อนๆนะครับนะมาทำบุญกัน มาที่วัดพระธาตุช้างค้ำที่จังหวัดน่านใช่ไหมฮะอยู่ในตัวเมืองน่านเลยแล้วก็
ใจกลางเมือง
เป็นวัดปฏิบัติเป็นวัดแห่ง เขาเรียกอะไรนะสอนเด็กสอนผู้คนที่มาแล้วก็เป็นวัด เขาเรียก
วิปัสสนากรรมฐาน
วัดวิปัสสนากรรมฐาน
กับหลวงพ่อ
โอ้โหแล้ว
เจ้าอาวาส
เวลาอยู่ที่วัดนี้รู้สึกอบอุ่นครับเหมือนได้อยู่บ้านแล้วก็มีความสุข ที่ได้มาแล้วก็ขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสได้มาวัดนี้นะครับมีความรู้สึกว่าเหมือนได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่ง แนะนำแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆครับมาทำบุญกันที่นี่มา ร่วมปฏิบัติธรรมะหรือว่ามา ไหว้พระธาตุช้างค้ำขอพร ทุกสิ่งดีๆจะอยู่ที่นี่นะครับก็ลองมาขอพรดูถ้าผมลองขอพรมาแล้วเดี๋ยวกลับไปถึงกรุงเทพดูว่า จะสำเร็จไหมถ้าสำเร็จผมจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง นะก็รอฟังข่าวดีนะฮะ
สาธุ
แล้วก็นางเอกเพลงนี้สวยมากเป็นมิสแกรนด์เอ้ยมิสอะไรนะ
สาวนางสาวน่าน
เป็นนางสาวน่านนะครับนางสาวน่านคนล่าสุดสวยมากแล้วก็พระเอกก็จะเป็นศิลปินเองนะน้องหนึ่งบดินทร์ นะก็ฝากติดตามเร็วๆนี้ครับกับมนรักพระธาตุช้างค้ำนะฮะ อ่ะก็ เจอเทปใหม่เทปหน้าครับว่าเราจะไปที่ไหนกันวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ